ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล Official ครับ ล่าสุดเฮาตอนนี้มาถึงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าปัญหาก็คือ บ่มีที่จอดครับ บ่มีหม่องจอดบ่มีสถานที่จอดเลยครับ ขวางรถเบิดแล้วก็ติดกับ มี รับเสด็จรับปริญญา หรือเปล่าครับบอลบ่แน่ใจคือกันครับ ซึ่ง ตอนนี้เฮา ยังบ่สามารถเฮ้ย จนสุด <laughs> ซึ่ง บ่มีที่จอดครับ จอดบ่ได้มาจอดก็ขวางครับ ถ้ามาจอดด้านหลังนี่ก็ขวางเพิ่นครับ นี่ครับ ตอนนี้ขวางทางออก เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นข้างหน้าก็ขวางครับ ซึ่งเราก็บ่รู้ว่าต้องมาจอดแบบใดครับเพราะมาจอดเหยียบนี่ก็บ่กล้าเหยียบครับนี่ครับ เพราะว่า มันแตกครับ ถ้าจะถอยมาขวางเพิ่นเราก็ต้องขยับอีกหลายเทื่อครับ นี่ก็อันตรายกับสายฟืนสายไฟคือกันพอสมควรครับ ด้านนี้ครับ ซึ่งหาที่จอดยากครับ แล้วก็ขวางทางเพิ่นนำครับ เพราะว่าถ้ากันมาก็ต้องขยับอีกครับ บอลก็น่าจะขยับไปทาง เนี่ยถ้าบอลถอยเข้านี้ ถอยเข้าตรงนี้ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องขยับให้รถเพิ่นคือเก่าครับ จอดตรงนี้ก็ขวางคือเก่าครับ ก็น่าจะต้องขยับใหม่ครับ
ฮะ แล้วก็ เออพระเทพเสด็จจะจับ เขาคุกเด้อ อุ้ย ลงมาแล้ว สิเข้าบ้านพักยังสิทักทายได้ไหมยังแม่ก็ได้
ที่พัก หลายครับแต่ว่าที่จอดรถเฮาบ่มีครับตอนนี้ บ้านบ่ทันได้ฮอด
ต่อไข่วัด
ครับเพราะหาหม้องจอดอยู่มันขวางเพิ่นย้านเพิ่นออก
เห็นแล้วจอดเสร็จแล้วให้เขา โอ้
นี่ครับที่พักที่อยู่ที่เซาครับกว้างขวางครับ เพราะทางนี้เพิ่นก็ออกบ่ได้เอาที่นี่ก็รถจอดเต็มอยู่ข้างหลังครับ ครับ สุดยอดครับมีพัดลมมีไฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเปิดแอร์ให้นะ
กว้างขวางครับ
เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ทุกคนเลย
พื้นที่ กว้างขวางเลยทีเดียวพัดลมก็มีครับเย็นจ่อยๆถ้าเพิ่นบ่มาไล่
แต่เขาบ่มาไล่เด้
อย่าว่าเถาะอย่ามาไล่เถาะ <laughs> มันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเลย ที่จอดรถก็บ่มี นี่ พื้นที่กว้างขวางนี่สวัสดีครับพักผ่อนเต็มที่เวทีไม่ได้ตั้งง่ายหรอก
เอ ไป3-4 โมงพู้นแหล้ว
เนี่ยพระเทพเสด็จ
เพิ่นกลับบ่าย 3แม่นบ่
น่าจะประมาณนั้นครับ
รอเบิ่งเพิ่นก่อน
พักผ่อนเต็มที่ครับวันนี้ ต้องรอแลงๆครับน่าจะเข้าได้ช่วงแลงครับ นี่เลย เราก็น่าต้องวนไปจอดด้านนอกครับ แม่นครับ ตัดกกไม้ออกบ่เสียบเข้ามาได้อีกคันหนึ่งเด้ ตัดกกไม้ออก <laughs> จอดนี่ได้บ่ให้เพิ่นโยกออก บ่ได้ครับ ติดตรงนี้ครับ ต้องจอดฝั่งขวาครับ ต้องไปจอดฝั่งขวาแล้ว ขวางทางเอา โยกซิกแซกเอาครับ มันก็เสียวนี่ครับ มันแตกจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็น่าจะเอาเบียดๆ มาจักหน่อยครับ บ่ให้มันลงหลายครับ จอดได้ บ่เป็นหยังครับ เพื่อบ่ให้มันขวางทางเพิ่นครับ ถอยไปมุมได้ไหม ตรงมุมนู้นเลย ตรงมุมรถเก๋งเลย เห็นแล้วครับ ตรงมุมทางเลี้ยวเลยครับ แต่ติดต้นไม้ครับด้านบนครับ จอดบ่ได้อีกคือเก่าครับ ดีที่สุดก็คือออกมาฝั่งขวาครับ จอดฝั่งขวาเลยครับ ให้เพิ่นแล่นเลี้ยวฝั่งเดียวครับ
จอดรถอยู่ไสครับเนี่ย
แต่เดี๋ยวจะเอาออกมาฝั่งขวาครับพี่น้อง นอนอยู่ฝั่งขวาพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดใหม่ครับ ถ้าเฮาถอยมาจอดนี่ได้ก็ขวางเพิ่นครับ ถ้าเกิดมาจอดนี่ก็ติดง่าไม้ด้านบนครับ บ่ได้ครับ เฮาต้องจอดฝั่ง ชิดฝั่งขวาไว้ครับ จอดนี่ก็บ่ได้ครับ ถ้าลงไปจอดหม่องนี้ก็จะขวางกั้นอันนี้เพิ่นอีกครับ คือสรุปแล้วเฮาก็คงต้องจอดแบบนี้แหละครับพี่น้อง ฝั่งขวาดีที่สุดครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ